สวัสดีค่ะ FC พี่น้องปองไปของสาวแหล่นำโชคเด้อค่ะเด้อมื้อนี้ได้มีโอกาสมาทำพิธีบวงสรวง
เสิร์ฟแล้วเสิร์ฟอีกเสิร์ฟแล้วเสิร์ฟไปเรื่อยๆนะ ช่วยกัน ช่วยกันเด้อช่วยกัน
อยู่วัดลุมพินีวันอำเภอประจักษ์
เป็นเจ้าภาพวัดเด้กรรมการบ้านกลางเราเป็นเจ้าภาพวัด
ศิลปาคม
ผู้ใดพอลุกไหวก็ลุก
จังหวัดอุดรธานีบ้านดอนกลางเด้อค่ะเด้อ
ช่วยกัน ดูแลแขก อากาศร้อนอบอ้าว
มื้อนี้ FC พี่น้องปองไปได้โปรด นำ
อีกไม่นานก็จะได้เข้าสู่พิธี
กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ซอยสาวแหล่แน่เด้อค่ะเด้อซอยพี่น้อง
นะจะเข้าสู่พิธีตอนนี้ก็ ท่านพระครูหลายๆวัดก็เดินทางมาถึงแล้วนิมนต์ครับนิมนต์
กดติดตามกด สาวแหล่นำโชคเนี่ยเด้อค่ะเด้อนี่เป็น
ทั้ง พระ
ห่านพิธีบวงสรวงเด้อค่ะเด้อมื้อนี้
หนุ่มเณรน้อยก็นิมนต์ครับนิมนต์ พระหนุ่มเณรน้อยนิมนต์มาทางนี้มาที่เต็นท์
เพิ่นจะสร้างท้าวเวสสุวรรณวนาราม
แล้วก็รอท่านพระครูสักนิดหนึ่ง
ตรงนี้จะเป็นองค์หลวงพ่อท่านใจที่เพิ่นมาเฮ็ดเที่ยวก่อนเด้อค่ะเด้
ขณะนี้ได้เวลาเริ่มต้น
อ องค์โอ้ยสู
ก็ขอ เอาเวลาช่วงนี้ให้ประธาน ได้
ได้
นำผ้าแดง นะซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของท้าวเวสสุวรรณ
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ซอยสาวแหล่แน่เด้อค่ะเด้
นะเดี๋ยวขอเชิญทุกท่าน
อส่องน้อยๆ
นะดร.วัชรพันธ์คุณสมชัยคุณแม่คุณพี่มา
ฝาก
พาคณะของแม่ต่อยมาเด้อ
ส่องสาวแหล่ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพ่อแม่พี่น้องเฮาจักส่องแน่เด้อค่ะเด้
ใจแลตัวผู้พัน โยมพัฒนัน
อ
หมอมุกมา
นี่ เป็นโต๊ะพิธีบวงสรวงเด้อค่ะเด้อ
สมคว รแล้วก็
เป็นโต๊ะพิธีบวงสรวง
ผู้หลักผู้ใหญ่เรา ขอเชิญไปผูกเนี่ยเอาหน้าวัดนี่ก็ได้นะหน้าวัดนี่ กรรมการเราช่วยดูแลหน่อยกรรมการช่วยปีนขึ้นไป <laughs> เพราะว่าอยู่สูงช่วยไปช่วยผูกหน่อยคนละหนึ่งผืนนะ ไปเลยไปทางนู้นเลย หน้าวัด หน้าวัดนำทีมไปดร.เบียร์นำทีมไปเลย อันนี้มนต์พระเราทางนี้ โยม อ๋อ พอสุวรรณจัดโต๊ะให้พระทางนี้ เอาพระมาทางนี้ก็ได้เอา จัดหน่อยช่วยจัดหน่อยกรรมการเรา
ญาติโยมพ่อแม่พี่น้องเฮากำลัง
คนละผืนคนละผืนไปผูก
หลั่งไหลมาเด้อค่ะเด้อ
เอว กรรมการช่วยอำนวยการหน่อยปีนขึ้นไป นะเพราะว่าประธานจะขึ้นไปไม่ถึงอ่ะ เดี๋ยวจะพากล่าวถวายก่อนเด้อ ไปยืนข้างหน้าก่อนเดี๋ยวไปพร้อมกันไปโยมไปข้างหน้าหมดแล้ว ไปข้างหน้าโยมไปผูกด้วยกันไม่เป็นไร จับผ้าร่วมกันก็ได้เดี๋ยวมาจะพาว่า กล่าวคำบูชาท้าวเวสสุวรรณก่อนนะ
ตามไปเบิ่งพิธีการเพิ่นเด้อค่ะเด้อ FC พี่น้องฟัง
ไปจับด้วยกันโยมไม่เป็นไร นะไปจับร่วมกัน
ทุกท่านเด้อค่ะ
หมดแล้วก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวกล่าวถวายก่อนกล่าวถวายแป๊บนึงอย่าเพิ่งผูก อันนี้เป็นการเริ่มต้น เพราะว่าเราจะได้มาผูกผ้าขอศีลขอพร บูชาท้าวเวสสุวรรณจตุวันโนซึ่งทางวัดได้ สร้างไว้แล้วโดยคุณบีมคุณปุณพัฒน์งามเลิศเป็นเจ้าภาพทั้ง4องค์ 220,000 บาท ท้าวเวสสุวรรณสุวรรณโน มาจะได้พาถวายมาคนถือผ้ามาข้างหน้า มาร่วมกันร่วมกัน โยมที่อยู่ที่เต็นท์ก็มือสาธุ ร่วมกันเด้อ ไม่ได้มาไม่เป็นไรยกมือที่เต็นท์นั่นแหละยกมือเดี๋ยวเราจะว่า
เด้อค่ะเด้ อท้าวเวสสุวรรณที่เพิ่นสร้างมื้อนี้เนาะค่ะ
ตามอาตมา โยมพร้อมแล้วเนาะตั้งนะโมสามจบ เราจะได้ นำบูชา ท้าวเวสสุวรรณเป็นการเริ่มต้นบอกกล่าวท้าวเวสสุวรรณจตุวรรณโนที่ท่าน ได้สถิตอยู่ณวัดลุมพินีวันแห่งนี้นะว่าจะเรา ทาง คุณปฏิดา เขียวคำลบนะดร.วัชรพันธ์ผาสุขคุณสมชัยลีรุ่งเรืองคุณคณิษฐาผาสุขคุณสมบูรณ์ ลีรุ่งเรืองและก็คณะ นะที่ไม่ได้เดินทางมาก็เป็นประธานนำสร้าง นะพระท้าวเวสสุวรรณปางยืน7 เมตรแล้วก็ปางนั่ง3 เมตร ครึ่งนะต่อแต่นี้ไปเราบูชาพร้อมกันนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะว่าตาม ปุตตกาโม
พุทธกาโม
ละเพปุตตัง
ละเพพุตตัง
ธนกาโม
ธนกาโม
ธนะละเพทนัง
ละเพธนัง
อธิกาเย กายะ ญายะ เทวานัง ปิยตัง สุตวา อิติปิโสภควา
อิติปิโสภควา
ยมราชาโน
ยมราชาโน
ท้าวเวสสุวรรณโน
ท้าวเวสสุวรรณโน
มรณังสุขัง
มรณังสุขัง
อาหังสุขโต
อาหังสุขโต
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
ท้าวเวสสุวรรณโน
ท้าวเวสสุวรรณโน
จตุมหาราชิกา
จตุมหาราชิกา
ยักขพันตา
ยักขพันตา
ภัททุริโต
ภูริโต
เวสสะทุสะ พุทธังอรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโน
ท้าวเวสสุวรรณโน
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
อิติปิโสภควา
อิติปิโสภควา
ยมราชาโน
ยมนาราชาโน
ท้าวเวสสุวรรณโน
ท้าวเวสสุวรรณโน
มรณังสุขัง
มรณังสุขัง
อาหังสุขโต
อาหังสุขโต
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
ท้าวเวสสุวรรณโน
ท้าวเวสสุวรรณโน
จตุมหาราชิกา
จตุมหาราชิกา
ยักขพันตา
ยะขาพันตา
พัทธุริโต
พัทธุริโต
เวสสะภูสา
เวสสะภูสะ
พุทธังอรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโน
ท้าวเวสสุวรรณโน
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
อิติปิโสภควา
อิติปิโสภควา
ยมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน
ท้าวเวสสุวรรณโน
มรณังสุขัง
มรณังสุขัง
อาหังสุขโต
อาหังสุขโต
นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโน
ท้าวเวสสุวรรณโน
จตุมหาราชิกา
จตุมหาราชิกา
ยักขพันตา พัทธุริโต เวสสะภูสา พุทธังอรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโน นะโมพุทธายะ ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมบูชา สักการะ
สักการะ
บารมีธรรม
บารมีธรรม
ของท้าวเวสสุวรรณ
ของท้าวเวสสุวรรณ
ผู้ปกปักรักษา โลกมนุษย์ทั้งหลาย
โลกมนุษย์ทั้งหลาย
อีกทั้งเทพยดา
ทั้งเทพยดา
ผู้เป็นหัวหน้า
ผู้เป็นหัวหน้า
จตุโลกบาล
จตุโลกบาล
ในอีกทิศทั้งสาม
ในทิศทั้งสาม
จงโปรดรับทราบ
จงโปรดรับทราบ
วันนี้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
วันนี้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
จะได้ขออนุญาต ในการวางศิลาฤกษ์
การวางศิลาฤกษ์
สร้างท้าวเวสสุวรรณ
สร้างท้าวเวสสุวรรณ
จำนวน2 องค์
จำนวนสององค์
ปางยืน
ปางยืน
หน้าความสูง7 เมตร
ความสูง7 เมตร
ปางนั่ง ความสูง3 เมตรครึ่ง
สูง3 เมตรครึ่ง
สถิตณวัดลุมพินีวัน
สถิตณวัดลุมพินี
เพื่อปกปักรักษา
เพื่อปกปักรักษา
พระพุทธศาสนา
พระพุทธศาสนา
เพื่อปกปักรักษา
เพื่อปกปักรักษา
หลวงพ่อทันใจปาฏิหาริย์
หลวงพ่อทันใจปาฏิหาริย์
ขอให้มีความรุ่งเรือง
ขอให้ความรุ่งเรือง
มีความสำเร็จ
มีความสำเร็จ
โดยเร็วพลันเทอญ โยมปรารถนาอะไรส่วนตัวโยมว่าในใจนะว่าไปเลยนะ ปีนี้เป็นปีของท้าวเวสสุวรรณความปรารถนาเราย่อมสำเร็จสำเร็จสำเร็จ วันนี้เรามาทำกิจการร่วมกันขอให้สำเร็จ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 รวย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 นะ ความยากจนข้นแค้นขออย่าได้ปรากฏ สาธุ เอาผูกวันนี้กรรมการช่วยอำนวยการ อธิษฐานนะโยมจับร่วมกันเอาผูกหน่อยใครมีกล้องถ่ายภาพสวยๆไว้นะ
กดไลค์กดแชร์ Subscribe กดช่องน้อยๆในเด้อค่ะเด้อ ที่พี่น้อง เบิ่งโปรดสัง
ใส่กระทาเลย
เกต
มัดใส่กระทา เอาตัวเอากรรมการผูก <laughs> เอา วันนี้ทาง ปู่นาค เทพชัยยาประทุธรรมและก็ทีมงาน เราได้มา
ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ซอยสาวแหล่เนี่ยเด้อค่ะเด้อพี่น้อง FC พี่น้องปองปายทุกๆท่าน
ช่วย อำนวยการในพิธี วางศิลาฤกษ์ท้าวเวสสุวรรณ
มื้อนี้ได้มีโอกาส
นะ ก็ถือว่าเป็นครั้งที่สองงานที่สอง
ดิบโอกาสดีมาทำพิธีบวงสรวงอยู่วัดลุมพินีวันเด้อค่ะ
ที่ทางปู่นาคได้ มาช่วยดูแล
ขอไปนี่เด้อจ้า
ในงานสำคัญสำคัญเช่นนี้ เอาผูก อธิษฐานดีๆเด้อปีนี้ปีท้าวเวสสุวรรณ รวยรวยเออโยม ผูกแล้วรวยผูกแล้วรวย นะความยากจนคนแค้นอย่าได้ปรากฏ นะให้ ทางคณะประธานเรานะคุณแม่ต่อย นะคุณด็อกเตอร์เบียร์ นะคุณสมชัยกับคุณกนิษฐาแล้วก็คณะคุณ ผู้พัน นะสมจิตคุณพี่ ชาวบ้านแพรแลแล้วก็ ทุกท่านที่มาร่วมนะ ให้เรามีความสุขความเจริญกันทุกๆคน นะเดี๋ยวเราจะได้ไปทำพิธีบวงสรวงต่อไปขณะนี้ นะ ช่วยเสิร์ฟน้ำหน่อยเด้อพระนี่พระไม่มีน้ำนี่ <laughs> ช่วยเสิร์ฟน้ำหน่อย นี่นะผู้ยกลุกไหวยก ช่วยลุกหน่อยลุกบริการน้ำพระหน่อย นะโยมด้วยไม่ได้บริการแต่พระบริการแขกด้วยช่วยกันเด้อช่วยกัน อากาศ ร้อนอบอ้าว <laughs> แต่ว่าดีกว่าฝนตก ถ้าฝนตกมันก็ยุ่ง